ภูทับเบิกห้าสิบกิโล ภูลมโลสามสิบเจ็ดอุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้ายี่สิบห้ากิโล ตอนนี้จะเดินทางไปภูหินร่องกล้า บรรยากาศกับการเดินทาง ไป อีกประมาณสามสิบกว่าสามสิบกว่านาทีก็คงจะถึงแล้วมั้ง ภูหินร่องกล้าอุทยาน ต่อไปภูทับเบิก ถนนจากอำเภอ นครไทยสายขึ้นไป อุทยานภูหินร่องกล้า จากนี้ไปภูทับเบิกอีกห้าสิบกว่าโล แต่ถนนเส้นนี้จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยชัน จะเรียบไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้มาหลายปีแล้ว ลองไปดูรูปเป็นยังไงบ้าง แล้วถนนดีเนี่ยดูได้มาทำถนนสะพาน แล้วเนี่ยไปอีกสามสิบกว่าโล อีกแปดโลเอง จากปากทางอำเภอนครไทยไป ขึ้นภูหินร่องกล้าอุทยานภูหินร่องกล้า บรรยากาศบน อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าโอ้วิวสวยอ๋อมองไปข้างล่าง อ๋อ นี่ป่าไผ่ ร่องกล้าอะไรร่องกล้าฮันแนล ฮันแนล อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ป่ะเดินทางต่อ ซื้ออย่างดี คนหิมะไม่เอาใกล้ นี่ดูอย่างนี้ดูพัดนะ
บ่เนาะ
<laughs> เดี๋ยวซื้อกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเก็บเก็บมาแล้วก็ซื้อก็ได้ก่อนข้ามมาก่อน
กลับแล้วซื้อไปเลยแล้ว
เราเดินไปทางโน้นก่อน เมื่อเราเดินเดินไปทางโน้นก่อนนะเดินไปชมทางโน้นเดี๋ยวเรากลับมาซื้อ เออมันนี่ดูเดี๋ยวซื้อมันนะ อืมมีหลายอย่าง เนาะเดี๋ยวกลับมาซื้อเดี๋ยวไปดูร้านหินแตกก่อน <laughs> เดินไปนั่นนก่อน เดินชมไปก่อน
นี่ไง
เออกระหล่ำปี
โอ้ยมีกวางเลย
เดี๋ยวกลับมาซื้อเนาะ โอ้ยผักเยอะแยะเลย
สีน้อย
กระหล่ำปีน้อย
มีมันนะ
เดี๋ยวไปดู เออมันเดี๋ยวอันเดี๋ยวซื้อมันไปด้วย
เดี๋ยวมาเอาค่ะ
เดี๋ยวไปดูร้านหินแตกก่อนเดี๋ยวกลับมาซื้อ โอ้นี่เขามีของขายเยอะแยะเลยเป็นของชาวเขาอะเนาะ เป็นหมวกกันหนาวด้วย
เยี่ยมเยี่ยม
ฮะ เป็นหมวกกันหนาวด้วยอันนี้อะไรนะน้ำเต้าน้ำต้น น้ำเต้าใส่น้ำอ๋อ
ใส่เหล้าได้วะ
อ๋อ <laughs> ใส่เหล้ากันได้เอง
อ่า
เดี๋ยวเลย
เออ ลองเนาะ
ของขายมีเยอะแยะเลย
แต่
อืม
อันนี้ไม่ ไม่นั่นไม่เสียไม่ไม่นั่น นี่น้องต่อได้ร้อยเจ็ดสิบพี่น้องเอาเลย พี่เอาพี่เอาสีเขียว
ลานหินแตกอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
มีน้ำเต้า
กังหันสามสิบห้าบาทอันนี้กังหัน
สวย อ๋อมันเป็นกระดาษ
ซับมันก่อน หืม
มันไม่ได้เป็นดอกแค่เราก็นึกว่านั่นโห
เป็นกระดาษนะ
เออ ไม่สิก็ว่าเอ๊ะทำไมสดๆก็
ไปตรงนี้ลานหินแตกให้ถ่ายรูปสักหน่อย ลานหินแตกอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ถ่ายแล้วมาถึงแล้วอุทยานแห่งชาติลานหินแตก อุทยานอุทยานแห่งชาติ ไปลองเดินไปดูทางโน้นดู มีหินยังไงบ้าง เดินมาทางนี้หน่อยหน่อย ชมบริเวณหน่อย มีอะไรบ้าง นี่เป็นลานหินลานหินแตก อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า นี่ดูเขามีรายชื่อ การที่มีโอกาสได้ต่อสู้เพื่อรักษาอิสรภาพและความเป็นไทย แม้จะต้องสูญเสียเลือดเนื้อและชีวิตอิสระ ประชนย่อมเห็นว่าเป็นวีรกรรมอันล้ำสูงค่าประเสริฐกว่าการยอมพ่ายแพ้ศัตรูโดยไม่รู้จักต่อสู้มากนักราช วังไกลกังวลอ๋อวีรบุรุษผู้เสียสละ ชีพเพื่อชาติ โอ้มีเยอะเลยเนี่ย ยาวเหยียดเลย นี่บริเวณลานหินแตกกว้างครับ เส้นทางการศึกษาธรรมชาติลานหินแตก ไป แล้วไปไปซื้อของปะ เอาไปซื้อของท่านนอกเสือปะ ซื้ออะไรหามองดูสิ อันนี้ขิงอ่ะยี่สิบบาท อันนี้ขิงอ่ะยี่สิบบาท
มันมันลก
อืมอืม
ขึ้นวัดตอนเที่ยง
สามถุงร้อย ฮัลโหล
อะไรไหมคะ
เจอแล้วเจอเจอเจอ
มันไหมคะ
อันต้นอะไรซากุระอ๋อ
เอาใส่รวมในนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องถือหลายถุง อะไรไหมคะดูก่อนได้นะคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
แครอทเบบี้ค่ะ
อ๋อแครอทน้อยแครอทเบบี้
ไว้ทำยังไงกินเหรอ
เขาจะกินสดๆกับส้มตำเลยค่ะ
อ๋อกินกับส้มต
เท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบห้ารวมกับผักอย่างอื่นได้สามอย่างร้อย
ำอันนี้ละ
อันนั้นห้าสิบ
อันนี้ก็เสริมนะอ่ะฮะอันนี้ก็ เอาไปพัด สามสามอย่างร้อย
เอาอะไรเพิ่มไหมเอามันไหม มันไปเผา
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
ร้อย
รวมรวมร้อยสามถุงร้อย
ไม่ไม่มีแบงค์ย่อยเลยนะคะ
ทั้งย่อยมีไหม
ดูดูอ่ะ
อะไรไหมคะ
อื
เอาก็ได้เอาสักมัดแล้วเนาะ
อืม
อันใหญ่นี่ได้
ก็
เอาเนี่ยอ่ะ
สามารถร้อยได้ค่ะ
เอามัดเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวเราพอแล้วกิน
เอามัดเดียวเอามัดเดียว
เอามารวมกับตัวอื่นได้นะ
อันนี้มันเอานั่นนะแบบ
อะไรอ่ะ
ผักสาม
ใส่อันนี้
อ่ะลองลองหาเดี๋ยวดูสิ
นี่
อ่ะ รวมกับตัวอื่นได้เหมือนกันนะ
รวมกับ
อ่ะ
โอ้โหนี่มาอีกนะ
นี่มาเยอะแล้ว
หรือว่ารวมกับอย่างอื่นเอามาซื้อมา
เดี๋ยวเยอะเลย อันนั้นหอมอะไรหอมญี่ปุ่น
เอาของญี่ปุ่นเอาไปอ่าผัดใส่ปูผกผัดผงกะหรี่เอาหวานหวาน ผัดใส่ตับก็อร่อยรวมได้ ที่ถุงยาวๆห่อให้ค่ะ ก็เอามาอีกอย่างนึงสองอย่างอันนี้ได้สองอย่างละ
โอ้เนี่ย
แล้วนี่เขาเรียกอะไร
เดบิต
เอาไปทำอะไรกินได้อย่างเงี้ย
น้ำพริกกินกับลาบส้มตำ
อืม
ไม่มีอะไร
เอาผักมารวมนี่ไหม ใส่ถุงนี้เลย
อ่าค่ะกินก็ได้เลย สดดีนะ
อ่าซื้อข้าวโพดข้าวโพดปิ้งเนาะอ่า แล้วขาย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 ยังไงแล้วข้าวโพดเนี่ย
ตรงนี้ยี่สิบเขาพูดยี่สิบ
ข้าวโพดยี่สิบบาทอ่ะ อ่อนก็แล้วแล้วว่าแข็งจัด อ่อนเดี๋ยวก็
วันค่ะ
เอาที่อันไหน
อ่า
อันนี้อันนี้อุ่นหน่อยนะเอาสองอัน
อ่า น้ำมันต้มได้ด้วยขายยังไง
มันเนื้อน้องมันแปดสิบ
มันต้มมัน
มันเผา
ยี่สิบ
เนี่ยมันเผา
อืมเอาเอาสักยี่สิบก็ได้อ่ะ
จัดไป อันนี้มีอะไรท่าน
สั่งแล้วยังข้าวอ่ะสั่งแล้วเนาะ
ข้าวเหนียวก็ไก่
อ๋อ
แล้วก็ส้มตำ แล้วแกจะเอาข้าวผัดมาเข้ากันตรงไหน
ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำ <laughs> ไข่ดาวด้วย ข้าวผัดหมูไข่ดาว
เอากินนี่ก็ได้ว่ากินได้แล้วหมีอ้วน ใจก็กินไปนึงนี่
ชมดอกซากุระเมืองไทยหน่อยเด้อ กำลังจะเริ่มบานแล้วว่าเดือนหน้าพอนะคะจะบานเนี่ยอีกสิบห้าวันพอนะคะ ใกล้จะบานแล้วแต่ว่า ดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยบ้านเราเรียกอะ ดอกซากุระ แต่โป่งใบเยอะเลยนะดูด้วยนะ อาจจะ เนี่ยตัวนี้กำลังบานเนี่ย บานแล้ว ข้างหน้านี่ก็เริ่มบานแล้ว ดอกซากุระกำลังเริ่มบาน อืม ภูทับเบิก ภูทับเบิกเลี้ยวขวาภูลมโลตรงไป เออ เราจะไปยังไง ไปเรื่อยๆก่อน
อืมผมก็แบบ
นะ
อืมดอกซากุระกำลังเป็นดงเลย
บรรยากาศบ้านล่องกล้าเออมาเข้ามาตรงนี้ก็โอเคแล้วนะ ที่เราไปทิศทาง อากาศไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศบ้านล่องกล้าเราไปเรื่อยๆดอกซากุระกำลังบานเลยเห็นไหม ตรงนี้ก็มีของขายเยอะนะ มีเขานั่งกันเต้นเห็นไหมมีองุ่นด้วย ไปไปทางโน้นไปเรื่อยๆ มาดูวิถีชุมชนวิถีชีวิตเขาด้วยว่า บรรยากาศเขาอยู่ยังไงไงชาวเขาอ่ะ เอามาเทียบกับชาวเราเป็นยังไงบ้าง เออ วันนี้วันเสาร์เออวันนี้วันอาทิตย์ รถนักท่องเที่ยวมาเยอะเลย
ไล่ป้าขึ้น
ไปเราขึ้นไปทางโน้นแหละ
ซากุระปลอมกะ
ตอนออกไปวิธีจอดรถเลยร้านจอดรถเต็มหมดกัน
ได้อีกสักสองสามอาทิตย์ในเป็นต้นไม้เป็นดอกคูณสักหน่อย
เหมาะเลยเนาะ
อืม
โรงเรียนบ้านห้วยน้ำไซสาขาล่องกล้าวิทยา ดอกซากุระกำลังบานเอาขอลงมาตรงนี้ แล้วก็มาดูป่ะเราให้เขามา
นูนนูนก็ไม่สิ หันไปนู้นเลยดอกซากุระเลย
อืมตรงนั้นกำลังบานเยอะเลย
ชัด
ร้านอาหารที่พัก บ้านล่องกล้า บรรยากาศ พอๆกับบ้านสปันเหมือนกันนะเนาะคนมาเที่ยวเยอะดูแล้วเนี่ย บ้านล่องกล้าเนี่ย แต่เขาก็ถนนหนทางก็ พลิกกับเมื่อก่อนหลายแล้วว่าเดี๋ยวนี้ที่ร้านจอดรถเต็มหมดนะ นี่ชาวเขากับชาวเราเราเดินมาเนี่ย อ๋อเขารถจอดรถจอดข้างนอกนี่ ในร้านจอดรถมีเต็มหมดเลยเนาะ มีของขายเต็มหมดเลย บ้านล่องกล้า มีร้านอาหารตามสั่งด้วย มีถนนเข้าไปในซอยนะ เดี๋ยวรอแล้วค่อยมาก่อนถนนมันแคบ บ้านล่องกล้าหมู่บ้านสีชมพูตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ครับบรรยากาศเหมาะดูแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเลยครับ ดูดูแล้วก็เหมือนบ้านสปันที่อยู่จังหวัดน่านเหมือนกันละโอเคเลย บรรยากาศสวยบรรยากาศเหมาะโอกาสน่าจะแวะเข้ามาเที่ยวใหม่ ไป เราก็จะถอยกลับออกไปทางโน้นเนาะ โอเค กลับไปทาง อำเภอนครไทย เขาก็จะแวะถ่ายรูปตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย มันก็ซื้ออะไรหาดมองดูเนาะ กะหล่ำปีก็ซื้อแล้วอ่ะ
จ้าไปดูก่อนได้นะคะกระหลำดอกนี้จ้า
กะหล่ำดอกกันดอกใหญ่มั้งชัดเนาะ
ใหญ่เลยจ้า
กะหล่ำดอกสามสิบสองดอกสามสิบ
สองดอกห้าสิบบาท
สองดอกห้าสิบ <laughs> ดอกละสามสิบ
เอาใช่ไหม
อ่ะซื้อแล้วซื้อสักดอกเนาะ สองสองอันก็ห้าสิบอ่ะ
สองดอก
สองดอกห้าสิบบาทอ่าโอเค
จั๊ว
ครับ มันญี่ปุ่น ป่ะเราไปดูทางโน้น
อืม มัดละยี่สิบเองเหลือง
อะไร
นี่สามมัดห้าพูดพุ่นพุ่นเฮงเนาะ ไม่พัน
อืม
ไปสักอันเนาะ
อืม เบบี้แครอท
เออ
แครอทน้อย
หมูผักแดง
โอ้ยเอาเขาตกนะ
โอ้ยโอ้ย
ป้ายเอาป้ายไว้บนก่อน
ไหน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  อุดไว้แล้ว
อืม
ก็นั่นแหละ
ตลาดชุมชนชาวม้ง อุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้า
อันนี้สองค่ะ
โอ้
ชา ชอบมีชามีชา
อะไรซื้ออะไรอีก
เออ
นี่อะไร
สตรอเบอรี่
หืม
ใช่
อะไรซื้ออะไร
สตรอเบอรี่ ก็ เออก็ สิ
ผู้ขายเขาไม่อยู่ตรงเนี้ย
เท่าไหร่อ่ะนี่สองร้อย ร้อยหกสิบ
เอาอย่างร้อยเดียวนะ สองร้อยแล้วนะ
อืม
โรงเรียนการเมืองการทหาร
ตรงข้ามก็จะเป็น ขายของ
ไปดูข้างในดิ ป่าร่มรื่นดีนะ บ้านพักนายคำไหล ซึ่งเป็นนักศึกษามธรรมศาสตร์ที่หลบหนีเข้ามาหลัง สิบสี่ ตุลา ทำหน้าที่ทหารหน่วยช่าง มีบ้านเป็นหลังๆหลังๆอยู่ฮะ โรงเรียนการเมือง บ้านพักสหายธนง เซ่อะไรไม่รู้ บ้านพักผบ.หมู่ ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหมู่การรบแบบ ชลยุทธกอง
ลงมาเลย
แท็กเตอร์ยึดมาจากคนทำทางพอคำทางนะ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอะ สมัยนั้นนักศึกษาหนีเข้าป่าไง รบกันบนดอยบนเขาแถวนี้แล้ว โรงเรียนการเมือง ป่าลมลื่นดีนะต้นไม้ใหญ่ดีด้วย ทิวทัศน์น่ามาเที่ยวดีเหมือนกันนะอากาศเย็นสบายเลย
เราจะลงไปดูข้างบนมันไม่มี
อันนี้ดอกซากุระ เมืองไทยดอกพญาเสือโคร่งข้างทางก็ ยังบอกให้บานเถอะ
เอ็มตะไคร้ทอกกลับยัง
เดี๋ยวจะไปอู้แล้วเราก็จะ
เออเออเออ ไปดูมันหน่อยปิดประตู ฮะ
นี่ดอกพญาเสือโคร่งอะ ดอกซากุระเมืองไทยกำลังบานข้างถนนเต็มคงจะเดือนหน้าเพราะนั้นก็จะบานนะ เดือนนี้ยังไม่ค่อยบานเลยดูดูแล้ว ร้านหินปุ่ง ร้านร้านซูทงเลยนะร้านกลางเต็นท์โอ้เยอะแยะเลย ไม่แว่ละ มันกำลังบานเนี่ยกันแล้วนะ ยังไม่แท้ดอกดอกซากุระเนี่ย
มันต้องปกจิต
เออเพราะว่าแสงมันก็จะได้สวยไง
เอา เออเอาเสียงลองลอง
มันกำลังจะ
เราก็ขอหน่อยนะคนมาเลยคนอยู่
ดอกซากุระเมืองไทย กำลังบานอยู่ดอย ภูหินร่องกล้า อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ถนนก็เลี้ยวรถคนไปคนมาเหมือนกันนะว่า